ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงวางหลักเกณฑ์เอาไว้ว่า ผู้ที่จะบรรพชาคือบวชเป็นสามเณร หรือผู้ที่จะอุปสมบทคือบวชเป็นพระ จะต้องปฏิบัติตามหลักการที่พระวินัยวางเอาไว้ นั่นก็คือผู้ที่จะบวชเป็นสามเณรอย่างน้อยๆต้องมีอายุ7 ขวบขึ้นไป ส่วนผู้ที่จะบวชเป็นพระสงฆ์ หรือแม้แต่ภิกษุณีก็ตามก็ทรงวางกฎเอาไว้หลายข้อเรียกกันว่าพระวินัย แต่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่มักถูกถามอยู่เสมอเพราะว่าเวลาผู้ชายจะบวชเป็นพระ จะถูกสอบสัมภาษณ์ในที่ประชุมสงฆ์ แล้วคำถามนี้ ก็คือคำถามที่หลายคนตกใจว่าเอ๊ะทำไมต้องถามแบบนี้ด้วยนั่นก็คือท่านถามว่ามนุษย์โสสิ ก็แปลว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า คำว่าเป็นมนุษย์นี้เอาความหมายแค่ไหนกัน คำตอบก็คือคุณเป็นผู้ชายหรือเปล่า ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้มีความเป็นมาสองอย่างหนึ่งก็คือ อาจเป็นไปได้ว่าผู้ที่เข้ามาบวชนั้นเป็นบุคคลที่ปลอมบวช เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงเป็นเรื่องของดุลยพินิจของผู้ฟังของผู้ชมของเราชาวพุทธเอง นั่นคือมีเรื่องในพระวินัย ว่ามีนาคมาปลอมบวช พอบวชเสร็จแล้วเนี่ยพอขาดสติก็กลายร่างกลับไปเป็นนาคเช่นเดิม ภิกษุในวัดก็ตื่นตกใจมากไปฟ้องพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยเรียกมาเตือนว่าสัตว์เดรัจฉานนั้น ไม่สามารถบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาได้ ก็เป็นเหตุให้ต้องบัญญัติว่าต่อไปผู้ที่จะบวชต้องสำรวจตรวจสอบกันจริงๆว่า ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้น คำว่านาคนี้มีสองความหมายหนึ่งความหมายในทาง ความรู้ความเข้าใจแบบชาวบ้านพูดง่ายๆว่าเป็นความหมายในทางภาษาคน นาคก็หมายถึงสัตว์เดรัจฉานนั่นเองถึงงูใหญ่นั่นเอง มีเดชะบารมีแก่กล้าปลอมเป็นคนมาขอบวช นี่ความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายในทางมนุษยวิทยานาคในที่นี้หมายถึงชนเผ่านาคซึ่งเป็นชนเผ่ากินคนหรือเป็นชนป่าเผ่าหนึ่งที่มีอยู่แล้วในประเทศอินเดียโบราณ ชนเผ่าเหล่านี้อาจจะมีศีลาจารวัตรไม่เรียบร้อยเมื่อมาบวชแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายในสถาบันสงฆ์ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ให้สัตว์เดรัจฉานมาบวชหรือไม่ให้คนเผ่านาคนั่นเองมาบวชนี่ความหมายที่หนึ่ง ส่วนความหมายที่สองคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็หมายความว่าคุณต้องเป็นผู้ชาย 100% จริงๆเพราะอะไร ในสมาคมสงฆ์นั้นต้องการการประพฤติพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์จริงๆไม่เจือปนด้วยสตรีเพศ รวมทั้งไม่เจือปนด้วยคนลักเพศด้วย นั่นคือเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย เป็นเสือใบอะไรก็แล้วแต่นะพระพุทธเจ้าไม่ให้เข้ามาบวชเพราะว่าถ้าเข้ามาบวชแล้วเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเพราะอะไรเพราะคนที่จะเป็นพระอยู่ได้นั้นจะต้องงดเว้นกิจกรรมที่เรียกกันว่าเมถุนธรรมหรือการมีเพศสัมพันธ์การมีเพศสัมพันธ์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะกับชายจริงหญิงแท้หรือชายไม่จริงหญิงไม่แท้ก็ตามเถอะถือว่าขัดต่อวินัยบัญญัติของพระสงฆ์ขั้นรุนแรง ฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหานี้จึงทรงบัญญัติวินัยว่าต้องเป็นมนุษย์นั่นหมายความว่าต้องเป็นผู้ชายจริงๆด้วยทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคง แห่งสถาบันสงฆ์เพื่อความบริสุทธิ์ผุดผ่องในการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้อย่างหมดจด ทำไมสถาบันสงฆ์จึงต้องการความบริสุทธิ์ผุดผ่องทางด้านการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ก็เพราะว่า สถาบันสงฆ์อยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน การที่จะให้คนอื่นมาศรัทธาสถาบันสงฆ์หรือพระสงฆ์พระสงฆ์จำเป็นต้องมีศีลาจารวัตรที่งดงาม และประการสำคัญที่สุดการมีเพศสัมพันธ์นั้นก็คือการที่ยังคลุกคลีอยู่ในโลกของกิเลสนั่นเองผู้ที่จะตัดกิเลสจึงจำเป็นจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เจือปนด้วยกิเลสนั่นคือจะต้องไม่มีอะไรก็ตามที่เอื้อหรือก่อให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ได้โดยง่ายดายฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องบัญญัติไว้ชัดเจนว่าผู้ที่เป็นผู้ชายจริงๆเท่านั้นจึงมาบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาได้ ทั้งนี้ไม่ใช่เกิดจากความรังเกียจแต่เป็นเพราะว่าเกิดจากเป้าหมายของพระพุทธศาสนาที่ต้องการสลัดให้หลุดพ้นจากกิเลส และต้องการจัดสภาพแวดล้อมให้พระสงฆ์องค์เจ้าได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวกจริงๆนี่คือความเป็นมาของข้อห้ามหรือคำถามที่ว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่า ถ้าเราได้รับทราบอย่างนี้แล้วต่อไปใครจะบวชก็ต้องถามตัวเองแล้วว่าเราเป็นมนุษย์จริงๆไหมทั้งในความหมายที่หนึ่งคือเราเป็นคนแปลกปลอมหรือเปล่าในความหมายที่สองเราเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่าด้วยและความหมายอีกอย่างหนึ่งซึ่งขอเสริมเอาไว้ก็คือคำว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็หมายความว่า คุณเป็นคนที่มีจิตใจสูงหรือเปล่า คุณเป็นคนที่มีจิตใจสูงหรือเปล่าก็หมายความว่าคุณเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีไหมถ้าเป็นคนที่สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์วันหนึ่งเข้ามาบวช เป็นพวกคุ้มดีคุ้มร้ายอาจจะทำให้สถาบันสงฆ์ตกต่ำวุ่นวายไม่มีความรู้ไม่มีความคิดสติไม่ดีบวชเข้ามาแล้วทำตัวเป็นเกจิอาจารย์ตัวเองโง่คนเดียวไม่พอพาคนอื่นโง่อีกเรือนแสนเรือนล้าน นี่แหละเหตุผลที่พระพุทธองค์ต้องทรงกลั่นกรองเลือกเฟ้นคนอย่างดีที่สุดเพราะทรงต้องการ